กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Uma Musume นะครับ ก็มาดูในส่วนของการแข่งขัน Hero Match นะครับผมนะโดยรอบนี้ก็จะเป็นการแข่งขัน ห้า รอบรวดเลยครับ ดังนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าผลการแข่งขัน ห้า รอบนี้จะเป็นไงบ้างครับ เริ่มตั้งแต่รอบที่หนึ่งนะครับผมต้องบอกเลยว่ารอบนี้เป็นการแข่งขันระดับม้าระดับ ยู G ทั้งนั้นเลยนะครับนะดังนั้นเนี่ยรอบนี้แต่ละท่านครับผมก็ส่งม้าโหดๆมาแข่งทั้งนั้นเลย เอาละครับผมมาดูกันเลยดีกว่าครับ ในส่วนของการแข่งขันรอบแรกนะครับ
さあ始まります。だいいちレース、チームメンバー同士で一致団結、気合十分の様子です。現在
โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ โดยสนามแรกของเราครับก็จะเป็นในส่วนของ
綺麗なスタートを切りました。
อ่าเปิดตัวครับด้วยตัวของมิโนบูบงนะครับนะบูบงตอนนี้ออกมาแล้วนะครับ บูบงตอนนี้นำโด่งเลยครับนะสมเป็นสายบาวิ่งหนีครับนะห่างหัวแถวเลย เอาละครับผมตอนนี้บูบงตั้งใจวิ่งเต็มที่นะครับนะในส่วนของเดโอยูนิเวิร์สครับผมก็ค่อยๆตามติดไปเรื่อยครับ เอาละครับผมโอเปร่าครับผมตอนนี้เริ่ม skill ทำงานแล้วนะครับนะ แต่ตรงส่วนนี้ครับผมต้องบอกเลยว่าบูบงห่างหัวแถวสูงมาก ตอนนี้นะครับผมนะในส่วนของหมาสายวิ่งแทรกครับผมก็ยังค่อยๆตามกันอยู่ครับผมนะก็ยังมีในส่วนของคิงเฮโร่ครับผมอยู่หลังท้ายนะครับนะเนโอยูนิเวิร์สกับตัวสวม ทันฮอยซ่านะครับผมทันฮอยซ่าตามมาอยู่ครับ ตอนนี้นะครับผมนะหัวแถวของเรายังคงเป็นพินุบูบงอยู่ หลังท้ายยังเป็นคิงเฮโร่อยู่ครับผมคิงเฮโร่จะไหวหรือเปล่านะครับ เอาละครับผม skill ทำงานครับในส่วนของการสนามเนโอยูนิเวิร์สครับผมเร่ง speed ขึ้นมาแล้ว อ่าครับผมตรงส่วนนี้นะครับนะ โอเคครับผมมีระบบตอนนี้นำโด่งเลย แน่นอนครับผมว่าในส่วนของตามทางครับผมข้างหลังมี มีใครตามมาอีกครับผมห้ามาแล้วครับผมในส่วนของ ออกโค้งมาคนแรกครับผมบิโนบูโบครับผมนาต่อด้วยในส่วนของมาชิอ่าทันหอยซ่านะครับ
先頭を行くのはミホノブルボン。
บูบงยังคงนำอยู่นะครับผมนำตั้งแต่ต้นท้ายเกมนะครับผมต้นเกมจนท้ายเกมครับอ้าวทารอยซาจี้มาเลยครับ นาริตาไบรอันครับผมนะกับเดโอยูนิเวิร์สแข่งขันกันอยู่ข้างหลังครับ
に馬身の後ろ、残りにひゃく、マチカネタンホイザ
ทารอยซ่ามาแล้วครับทารอยซ่าแซงไปเรียบร้อยแล้วแล้ววิ่งเข้าสู่เส้นชัยไปเรียบร้อยนะครับนะ
マチカネタンホイザ
โอ้โหเรียกว่าน่าเสียดายครับผมบูบงของเรานะครับผมอุตส่าห์นำมาตลอด
見せられたかな。
อ่ะไปดูในส่วนของรอบที่สองดีกว่าครับนะรอบนี้ได้แต้มไปเต็มๆหนึ่งร้อย คู่แข่งระดับ ยู G ยู เอฟ ทั้งนั้นเลยนะครับนะมาดูกันดีกว่าครับผมว่าจะเป็นไงต่อไป
勝ちは十分に狙えるさんばん人気いちばん。
さあだいにレースです。
เอาละครับผมครอบแข่งรอบที่สองนะครับนะ รอบนี้จะเป็นยังไงมาดูกัน เปิดตัวครับสตาร์ทนะครับผมด้วยความสามารถของบิโนบูบงครับนาบูบงตอนนี้พุ่งไปแล้ว
期待通りの結果を出せるか。
เนโอยูนิเวิร์สครับผมนะยังใจเย็นวิ่งตามอยู่ครับ
快調に飛ばしていきます。さあ、花に立ったのはミホノブーボン。このままリードすることができるか。だいいちコーナー回ってだいにコーナー。先頭はミホノブー
เอาละครับผมนะตอนนี้หัวแถวยังคงเป็นบูบงครับนะ
伺うのはにばんアグネス。
ต่อมาครับผมนะแอกเนททาคิออนนะครับผมทาคิออนตามมาติดๆครับตอนนี้เข้าสู่โค้งครับผมนะมีบงตอนนี้พุ่งอย่างเต็มที่เลยตั้งใจวิ่งดีมาก
後ろからネオユニバース、その外並んで
ตอนนี้ที่สามก็คือทาคิออนนะครับนะ
じゅういちばん、そして最後
และหลังๆครับผมก็จะมีในส่วนของทานไวซ่าครับผมเนโอยูนิเวิร์สครับตามมาติดๆ
まだ本気ではないですよ。
ทาคิออนตอนนี้จี้ไปเรื่อยๆครับ
に入った。前から大きく開きました。隊列は縦長になって
โกซิตี้ตอนนี้เอายังไงครับโกซิตี้
順位を振り返っていきます。先頭は相変わらず
ตอนนี้ยังคงยังคงหัวแถวยังคงเป็นมิโนบูบงอยู่
さん、よん馬身開いて
และก็ตามด้วยตัวของทาคิออนนะครับเอาละบูบงเล็งไอ้ในส่วนของเนโอยูนิเวิร์สครับผมเล็ง skill มาแล้ว
馬身離れて成田大使、そのうち並んで
นาริตะไทชินนะครับผมนะมีด้วยนะครับผมนะต้องระวังด้วยนะครับผมไทชินนี่ skill ติดมานี่น่ากลัวมากครับ
ネオユニバース
เอาละครับผมตอนนี้นะครับผมนะทอนฮอยซ่าครับผมเล็ง speed ขึ้นมาแล้ว
あとはじゅういちばん。
แต่ตรงส่วนของไทคิออนก็ไม่ยอมนะครับไทคิออนยังคงจี้ไปเรื่อยๆเอาละครับผมตอนนี้บูบงเร่ง
先頭を行きます。
speed สูงมาแล้วนะ
いるかもしれません。
โกซิตี้ครับผมทุกคนออกท่าไม่ตายกันอย่างครับผมท่าไม่ตายติดกันรัวๆเลย เอาละครับบูบงจะสามารถรอดได้หรือเปล่า
さあ、いよいよ直線だ。
全出力アップ。ミホノブルボン発進。
พุ่งไปแล้วนะครับผมบูบงครับ
最終コーナーを回って
บูโบนะครับผมพุ่งไปอย่างเต็มที่เลย ห่างเลยครับตอนนี้ทิ้งห่างไปแล้ว กลุ่มหลังจะตามทันไหม ทันไฟซ่าครับผมเร่งขึ้นมาแล้วทันไฟซ่าจะทันไหม มีโบงพุ่งไม่หนีอีกทีครับ ผู้บงเข้าเส้นชัยไปแล้วครับโอ้โหเรียกว่าห่างกันไม่เยอะเลยนะ ตัวของไนตะไทชินนะครับผม skill ไม่ติดนะครับ
全機能確認。オールクリア。完璧な勝利。
อ่าโอเคครับไปดูในส่วนของสนามถัดไปดีกว่า แข่งกันห้าสนามนะครับนะวัดผลครับผมนะเป็นการแข่งสะสมแต้มนะครับดังนั้นต้องให้ทีมเข้าเส้นชัยเยอะที่สุดนะดังนั้นเนี่ยนอกจากที่หนึ่งแล้วเราต้องพยายามให้ที่สองที่สามครับผมเป็นตัวม้าของทีมเราด้วยอีกต่างหาก
折り返しのだいさんレース。
เอาละครับผมทีนี้มาดูในส่วนของ รอบที่สาม
さあゲートが開い
เอาละครับผมรอบที่สามครับโอ้บูโบออกตัวไม่ดีครับนะแย่แล้วตัวของคิตะซันแบ็กครับผมออกตัวสวยด้วยแย่แล้วครับนะแต่ไม่เป็นไรครับผมบูโบพุ่งไปแล้วนะครับนะไม่ยอมนะครับผมบูโบตอนนี้แซงในส่วนของคิตะซันแบ็กไปแล้วนะครับผมแต่จะสนามประทะต่อหรือเปล่าครับเคี่ยวกันอย่างเมามันครับผมตอนนี้นะครับผมบูโบแซงคิตะไปแล้วนะครับ
快調に飛ばしていきます。
เอาละครับผมตรงส่วนนี้นะครับนะคิตะไม่ยอมครับผมคิตะเล่น speed ขึ้นมานะครับผมนะในส่วนของมิสเตอร์ซีดีครับผมนะก็ไม่ยอมเช่นเดียวกัน
このままリードする
เอาละครับผมคิตะจี้ขึ้นมาเรื่อยๆครับผมคิตะแซงไปแล้วนะครับผมบูบงไม่ยอมบูบงแซงต่ออีกรอบนึงครับ รอบนี้นะครับนะ
にばん並びかけて
เอาละครับผมทีนี้เรามาดูในส่วนของสายกลางกันบ้างนะครับผมนะสายกลางตอนนี้ก็จะเป็นส่วนของ เดโอ Universe ครับนะและก็ตัวของมิสเตอร์ซีดีและก็ตัวของทาคิออนนะครับ
順位を
ไอเนฟูจินนะครับผมยังคงจี้ตามมาติดเช่นเดียวกัน
続いて北サンブラック
คิตะซันแบ็กครับผมพยายามจี้มาเรื่อยๆครับผมนะไอเนฟูจินครับผมและต่อด้วยในส่วนของมิสเตอร์ซีดีนะครับผมและเดโอยูนิเวิร์สและก็
ミスターシー
อ่าเอาละครับผมเดโอยูนิเวิร์สพุ่งไปแล้วนะครับ
内からマチカネパンホイ
ทางหอยซาจี้ไปติดๆครับ
さんばん後方にばん手にななばんポツンとひとりじゅういちばん意気揚々と
ตอนนี้ครับผมที่หนึ่งยังคงเป็นในส่วนของบูบงอยู่นะเอาละตรงส่วนนี้ครับผมทางหอยซาจี้ไปแล้ว
残りせんメートルを通過。
ตอนนี้เหลือระยะแค่ หนึ่งพัน เมตรสุดท้ายเข้าโค้งคนแรกครับผมก็คือตัวของบิโดบูบงนะ
いち馬身離れて
บูบงครับผมพุ่งไปอยู่ครับผมคิตาซันแบ็กจี้ตามมาแล้ว
以上の差が
คิตาซันแบ็กนะครับผมยังจี้ตามไปเรื่อยครับผมแต่บูบงทิ้งห่างไปอีก
直線だ。
พ้นโค้งมาทำให้ตายติดอีกรอบหนึ่งจะยิ่งทิ้งห่างไปวิ่งกว่าเดิมอีก เอาละครับผมตอนนี้เข้าสู่ทางโค้งออกแล้ว ทางไวเซอร์จี้ไปเลยนะครับผมนะบูบง skill ติดได้แล้วเฮ้ย ทางไวเซอร์จี้ไปแล้วครับอือ
まだに馬身後ろ。
抜け出したのはミホノブルボン。
บูโบก็ผมพุ่งไปแล้วนะครับนะ
残りにひゃく。
กลายเป็นเนโอยูนิเวิร์สแซงไปแล้วทันไวซ่าแซงอีก
ネオユニ
เนโอยูนิเวิร์สครับ ใครเข้าที่ไทยโอ้โหใครเนี่ยมองไม่ออกจริง
ネオユニバース
อ่าก็เป็นมาจิกนะทันฮอยซ่านะครับผมกับเนโอยูนิเวิร์สครับผมใครที่หนึ่ง
マチカネタンホイ
เป็นทันฮอยซ่าครับผมเข้าที่หนึ่งไปนะครับ
うん、いいとこ見せられたかな。
อ่าโอเคครับ
ろくばんマチカネタンホイザ、ろくばん人気です。じゅうにの英雄譚における共通
อ่ะโอเคครับ ออกตัวอย่างสวยงามครับตรงส่วนนี้นะครับน่าเรียกว่ารอบนี้เป็นการแข่งขันระหว่างไอเดสฟูจินกับมิโนบูบงครับผมในส่วนของสายวิ่งหนี ไอเดสฟูจินกับเฮียโบครับผมใครจะชนะบ้างครับผมไอเดสแซงครับโอ้แต่บูบงจะยอมไหมบูบงไม่ยอมครับผมบูบงเร่ง speed แซงขึ้นมาแล้วครับนะ แต่ห่างกันแค่นี้ครับผมแซงได้ทุกเมื่อเลยไอเดสไม่ยอมครับผมไอเดสเร่ง speed ขึ้นมาโชว์ทางโค้งนะครับผมนะบูบงก็ไม่ยอมบูบงแซงขึ้นมาอีกทีนึง โอ้โหเรียกว่างานนี้แข่งกันสนุกครับผมตอนนี้ ตอนนี้บูบงเข้าวงในครับผมนะโอเคครับผมและบูบงก็ยังวิ่งหนีไปเรื่อยๆครับเกือบไปแล้วนะครับนะเมื่อกี้โดนมาโดนโดนไล่ชนจากข้างหลังมา บูบงก็เป็นคงนำอยู่ที่หนึ่งนะครับนะ
オグリキャップ
โอ้โหแคปครับผมยังคงวิ่งตามไปติดครับ
先頭から進路までおよそじゅうきゅう馬身、先頭がやや早いのか。
โอ้โหไอเดจี้ขึ้นไปไอเดแสงไปแล้วครับ ตอนนี้เข้าสู่ระยะกลางสนามแล้วไอเดฟูจินครับผมนำไปที่หนึ่งอยู่ตอนนี้ บูบงครับผมเร่ง speed ขึ้นมานะครับนะ เนโอยูนิเวิร์สพุ่งมาจากข้างล่างแล้วครับ โอคุริแคปครับผมนะยังคงพุ่งขึ้นมาเรื่อยๆครับ
さらにネオユニバース、
ตอนนี้ ฐานหอยซ่าครับมาแล้ว ฐานหอยซ่าพุ่งมาแล้วนะครับจากแนวหลังไอเดฟูจินพยายามวิ่งหนีครับ ฟูจินพยายามจะหนีบูบงครับผมแต่บูบงจี้ตามติดๆเลย
ななばんアイネス風神、先頭を進みますが
เอาละครับผมตอนนี้บูบงเร่ง speed แล้ว
大欅を越え
ข้างหลังมาแล้วครับผมในส่วนของเทโอครับ โทไกเทโอมาจากข้างหลังแล้วนะครับผมจะจะเป็นไงต่อไปครับ
全出力アップ、ミホノブルボン
บูบงเร่งท่าไม้ตายมานะครับผมจะสามารถตามหัวแถวทันหรือเปล่า
外を回っていったのはマチカネタンホイザ、よん着を取りました。
ไอเดฟูจินครับผมพยายามได้ speed ขึ้นมาเทโอตามไปติดครับ อีกนิดนึงครับจะทันหรือเปล่าครับผม บูบงครับผมกับฟูจินบูบงฟูจินครับทันไหมอีกนิดนึงครับ ไอเดฟูจินเข้าเส้นชัยไปแล้วนะครับผมโอ้โห
意地を見せて栄冠を手にしました。
このレースの主役はアイネス・フージン。
อ่าสุดท้ายผู้เข้าเส้นชัยนะครับผมรอบนี้ก็เป็นไอเดนฟูจินไปนะครับ
に着。
อ่าส่วนเราก็บูโบครับผมได้ที่สองไปนะครับนะที่สามเป็นเทโอนะครับผมนะที่สี่เป็นเนโอยูนิเวอร์ที่ห้าเป็นในส่วนของทานไวซ่าครับผมที่หกเป็นโอริแคปนะครับ และก็สนามสุดท้ายของวันนี้ครับ
よんばん人気はさんばんマチカネタンホイザ。おっと、一つのチームから並々ならぬ闘志を感じます。全身全霊をかけたレースに期待しましょう。このレース
ออกตัวกันแล้วนะครับผมตรงส่วนนี้
各馬娘揃って綺麗なスタート。
พุ่งไปแล้วครับผมในส่วนของบิโดบูบงนะครับนะ
みんな集中してましたね。このレースが期待できそうです。期待通りの結果を出せるか。いちばん人気アグネス・デジタル、ミホノブルー、
อ่าต่อไปครับผมนะแอคเนดิจิตอลนะครับนะ
最後飛ばしていきます。先頭はミホノブルボン、単身で飛ばしていきます。いちコーナーからにコーナーを迎えます。
ตอนนี้แอคเนดิจิตอลเดินตามวิ่งมาข้างหลังครับผมอยู่ในที่สามนะครับ
このままリードすることができるか。
จะเป็นอย่างนี้ต่อไปจนจบหรือเปล่านะครับผมนะในส่วนของมิโนบูบงของเรา
にばん手の内で先頭を伺うのはにばん激しい先頭争い。後ろじゅうにばんアグネス・デジタル、よんばん手。あとは名将怒涛。
เอาโดนโดนบอดแซงซะแล้วเอ้าไม่เป็นไรแซงกลับได้ครับไม่เป็นไรนะครับตรงส่วนนี้
その後からさんよん馬身開いてろくばんマチカネタンホイザ上がっていきます。冷静さを取り戻せるといいのですが、先頭から後方まで
ทันไทซ่าครับผมกับเดโอยูนิเวิร์สครับ
難しいレースになりそうですね。順位を振り返っていきます。現在いちばん手はミホノブルボン。
มิโดบูบงนะครับผมนะพุ่งไปแล้วนะครับนะ
およそじゅうご馬身。先頭は依然ミホノブルボン。
บูบงยังคงนำที่หนึ่งอยู่นะครับผมแอคเนจิตอนจี้ตามมาติด
後からじゅうにばん、そしてその外から行ったのは名将同等。
เมโชโดโตครับผมนะพยายามเล่น speed ขึ้นมานะครับนะแต่ตอนนี้ยังคงนำที่หนึ่งก็คือมิโดบูบงอยู่
ここから。
เนโอยูนิเวิร์สเร่ง speed ขึ้นมาแล้วครับ
アグネス・デジタル、いち馬身離れて名将怒涛。そしてその内から行ったのはにばん、ごばん手にはじゅうにばん。
答えるぞ。
さん馬身差
พุ่งไปแล้วอีกคนนะครับด้านในส่วนของ
じゅうメートルを通過。
ทันฮอยซ่านะครับนะตอนนี้เข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วระยะ หนึ่งพัน เมตรครับผมคนที่ออกมาจากโค้งแรกคือใคร
その後ろきゅうばん
ตอนนี้ครับผมอยู่ในส่วนโค้งใหญ่นะครับผมทุกคนเล่น speed ขึ้นไปแล้วครับผมตอนนี้บูบงพุ่งไปเรื่อยๆ
できるのか。まだ差がある。ここから
เอาละครับผมออกมาจากคนแรกครับผมโค้งคนแรกก็คือในส่วนของ
じりじり詰めるじゅういちばん。
全出力アップ。
บูบงครับผมนะแต่ แต่เนโอยูนิเวิร์สไม่ยอมครับผมเนโอยูนิเวิร์สจี้ตามหลังมาแล้ว
ミホノブルボン。
บูบงจะสามารถขึ้นที่หนึ่งจนเข้าเส้นชัยหรือเปล่าทันไวซ่าไปจากข้างหลังครับทันไวซ่ามาแล้วนะครับผมนะตรงนี้นะครับผมนะเมโชโนโตไม่ยอมนะครับนะต่อด้วยในส่วนของไอเดฟูจิเอ้ยไม่ใช่ครับผมอ่า <laughs> ดิจิตอลนะครับผมนะตามมามาแล้วครับผมเนโอยูนิเวิร์สเข้าเส้นชัยตอนจบไปเรียบร้อยครับผมนะที่สองก็ตัวโดเมโชโนโตนะครับผมนะโอ้โหโนโตของเราได้ที่สองไปเรียบร้อยนะครับ
いっ着はじゅういちばんネオユニバース。我こそがヒーローだと証明する圧倒的な走りでした。
อ่าก็โอเคครับจบเรียบร้อยครับนะในส่วน
に着にはミホノブルボン。
我は可能。
ของเดโอ Universe ครับ
私は満足にな。
อ่าที่สองเป็นบูบงนะครับผมนาที่สามเป็น อ่าเบโชโดโตนะครับผมนาที่สี่เป็นแอคเดดิจิตอลนะครับผมที่ห้าเป็นในส่วนของอ่า ทันฮอยซ่านะครับผมที่หกเป็นในส่วนของเดโอยูนิเวิร์สครับก็ถือว่าจบไปเรียบร้อยครับผมสำหรับการแข่งขันระดับ Gold Rank นะครับ อนาคตรอบหน้าจะคงตัดสินในส่วนของระดับแพลตินัมนะครับนะก็ขอจบในส่วนของการรีวิวข่าวคราวครับผมการแข่งขันในส่วนของฮีโร่แมตช์นะครับผมเพียงเท่านี้ครับผมพบกันแมตช์หน้าระดับแพลตินัมนะครับผมน่าจะเป็นไงต่อไปมาดูด้วยกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับผมและก็สวัสดีครับ